เอ้ย yo what's up เพื่อนๆก่อนมึงจะเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กูยังกดแล้วใช่ไหมกดแล้วน่าจะลืมนะสลัมช็อปร้านพี่เองน้องตอนนี้เนี่ยร้านพี่เนี่ยขายคัมภีร์ Blox Fruits มากมายนะมึงดูดิมีพลังให้เล่นโคตรเยอะราคาเนี่ยก็เบาๆพวกมึงซื้อได้แน่นอนกูเนี่ยก็ฝากร้านกูไว้ในอ้อมกอดพวกมึงด้วยนะอย่าลืมนะสลัมช็อปลิงก์ใต้คลิปเลยวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่าประสบการณ์ที่พี่เนี่ยได้ใช้บริการสวรรค์ชายไทยกันเรื่องราววันนี้เนี่ยกูบอกเลยว่าพวกมึงฟังแล้วเนี่ยมึงอาจจะอยากไปลองแบบกูก็ได้นะเว้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะมึงก็ต้องลองแหละเนาะเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าไหนวะรีโมทอยู่ไหนวะอ่านี่ไงไปเปิดช่องเจ็ดกัน เอาละครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ใช้บริการสวรรค์ชายไทยกันซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเดี๋ยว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 ที่อะไรเนี่ยอันนี้มันทีวีอะไรกูวะเนี่ยเป็นทางการชีพผายเลยเอาเป็นว่าเริ่มเรื่องเนี่ยต้องเป็นตอนที่ผมเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะเพื่อนๆคือว่าตอนนั้นเนี่ยผมได้เข้ามาที่กรุงเทพเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเรียนมหาลัยปีหนึ่งกันนะเพื่อนๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้นะเรื่องสเปเก้อะไรพวกเนี้ยสเปเก้ในมึงก็น่าจะดูนะว่าคืออะไรอะคือแบบสเปเก้นั่นแหละตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปเรียนมหาลัยปกติซึ่งในห้องผมเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่เป็นมหาเศรษฐีและเป็นรุ่นใหญ่ด้านใช้บริการแล้วกันนะเพื่อนซึ่งเพื่อนผมตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ยแม่งมานั่งโม้ในห้องอะโม้ยิดม้าจัดอะที่มหาลัยอะคือมันเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่ามันใช้เงินซื้อผู้หญิงได้นะเพื่อนซึ่งมันเนี่ยก็เล่าประสบการณ์ที่มันไปซื้อมาว่ามันเนี่ยโอ้เนี่ยมึงเห็นคนนี้ไหมเนี่ยสวยๆที่มอเราอะกูอะเคยได้แบบนี้แล้วนะเว้ยผมเนี่ยก็ถามมันว่าเฮ้ยมึงได้ได้ไงวะมันก็เลยบอกว่ากูใช้เงินซื้อไอเราเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วซื้ออะไรของมันวะซึ่งเราก็ได้ถามว่าเฮ้ยมึงซื้ออะไรวะมันก็ได้ให้ลายแทงผมมานั้นเพื่อนเป็นเว็บที่เอาไว้ขึ้นสวรรค์ของชายไทยนั่นเองบอกได้ว่าเว็บนี้เนี่ยโหมีให้มึงเลือกเหมือนเลือกเล่นเกมใน Steam อะแม่งเต็มไปหมดอะคือแค่มึงมีเงินนะมึงสามารถจิ้มปุ๊บมึงได้สเปเก้เลยบอกเลยว่าเสี่ยวยันไก่ขันเอ้ยอะไรวะกูพูดอะไรของกูวะเออนั่นแหละทีนี้เนี่ยกูก็ได้รับเว็บไปละหนึ่ง อี เอ เข้าไปใน memory สมองกูละกูเนี่ยก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากนะเพื่อนๆกับเว็บพวกนี้วันนั้นเนี่ยกูก็เลยกลับบ้านลาจากจากไอเศรษฐีดูไบโมมานั้นเพื่อนเราก็โบกมือ bye bye กันทีนี้เนี่ยวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ผมกลับมาห้องปุ๊บและผมได้เล่น Roblox อยู่นั้นเพื่อนอยู่ดีเนี่ยผมก็ได้ไปเปิดทวิตหรืออะไรดูเนี่ยแหละแล้วเราก็ดันแบบเฮียเอ้ยความเป็นชายแม่งเด้งขึ้นมาคือตอนนั้นเนี่ยไอกระบี่ของไอคิวเนี่ยมันกำลังแบบจากที่มันคดงอได้อะมันเริ่มแข็งทื่อเป็นดาบ Excalibur นั้นเพื่อนและเราเนี่ยก็ได้เริ่มใช้ Excalibur คิดแทนสมองนั้นเพื่อนตอนนั้นนะผมได้ใช้หำแทนหัวนะทีนี้ผมก็ได้ลองเปิดเว็บที่เศรษฐีเนี่ยให้มาซึ่งบอกเลยว่าตอนที่กูเปิดเว็บไปเนี่ยโอ้โห คือในเว็บเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันจะมีให้เลือกแหล่งนั้นเพื่อนว่าเราอยู่แถวไหนแล้วจะมีแบบว่านางงามให้มึงเลือกอ่ะเออซึ่งกูเนี่ยก็ได้เลือกอยู่พักหนึ่งนั้นเพื่อนและกูเนี่ยก็ได้เจอกับคนหนึ่งแต่กูคิดชื่อแป๊บชื่ออะไรดีวะชื่อน้องสติ๊กแมนแล้วกันนั้นเพื่อนซึ่งตอนที่ผมเลื่อนเจอสติ๊กแมนเนี่ยเขาก็ได้มีรายละเอียดไปนั้นเพื่อนแบบว่าเอวสามสิบหกอกสามสิบห้าเยสเคอะไรเงี้ยเออหุ่นดีจัดอะและก็ได้มี rate ราคาในการขึ้นสวรรค์นั้นเพื่อนซึ่งแต่ละราคาเนี่ยก็จะเป็นแบบว่ามึงซื้อราคานี้ไปมึงจะมีเวลาเท่านี้ในการที่มึงจะขึ้นสวรรค์งงไหมก็คือเวลาที่มึงจะได้สเปเก้แหละที่มึงซื้อเขาไปแล้วเนี่ยมึงจะได้สเปเก้เขาในเวลาเท่านี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาถูกสุดเนี่ยคือแปดร้อยบาทนั้นเพื่อนซึ่งแปดร้อยเนี่ยมึงจะลั่นไก เอฟ สิบหก มึงเนี่ยได้แค่ mag เดียวนะเพื่อนมึงเข้าใจตามกูใช่ไหมว่า mag คืออะไรอะเออนั่นแหละ mag ที่ไว้ฉีดน้ำอะเออมึง
พี่จ๋าน้ำจะแตก
get แหละซึ่งแพงสุดเนี่ยคือ ห้า ห้าพัน นั้นเพื่อนที่ผมเจอตอนนั้น ห้าพันเนี่ยจะยิงได้ทั้งหมดสามแม็กมีเวลาให้มึงเนี่ยขึ้นสวรรค์แปดชั่วโมงแต่ว่ากูเนี่ยงบน้อยกูก็เลยเลือกแค่ พันห้าร้อย นั้นเพื่อนแหมเป็นไงเลขสวยเลยไอ้สัตว์ซึ่งราคา พันห้าร้อย เนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังมากนั้นเพื่อนแต่ผมขอแค่แบบเออมันคงเหมือนในรูปอะอย่างน้อยเราได้เลือกแบบว่านางงามในรูปอย่างเงี้ยเราได้ไปแบบขึ้นสวรรค์พร้อมเขาอะพอผม add ไลน์เข้าไปเนี่ยแล้วเราเนี่ยก็ได้คุยกันว่าเราเนี่ยจะยิงปืนกี่แม็กและขึ้นสวรรค์กี่นาทีกี่ชั่วโมงนั้นเพื่อนซึ่งพอตกลงกันเสร็จเนี่ยเขาก็ให้พิกัดลับมานั้นเพื่อนกูเนี่ยก็ได้นั่งโบ๊ไปนะแอปโบ๊อะเออนั่นแหละพอไปถึงอะมันก็เป็นแบบโรงแรมนะเพื่อนกูเนี่ยก็ได้ยืนมองแล้วก็เอามือเนี่ยเกาคางนะแบบครุ่นคิดเลยว่านี่แหละวะพื้นที่ขึ้นสวรรค์ของกูซึ่งบอกเลยว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ผมเนี่ยไม่มีวันลืมนะเพื่อนคือพอผมเนี่ยถึงปุ๊บผมก็ได้พิมพ์บอกพี่นางงามไปนะว่า
ฮัลโหลเธอเรามาถึงแล้วนะเธออยู่ไหนหรอ
ซึ่งนางงามเนี่ยก็ได้ตอบว่า
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยห้องนี้ห้องนี้เลขเท่านี้ตึ๊ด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 ขึ้นลิฟต์มานะ
อ่ะกูก็ได้ขึ้นลิฟต์ไปนั้นเพื่อนตามที่มันบอกพอไปถึงหน้าห้องมันเนี่ยมันก็บอกให้ผมเนี่ยเข้าไปรอในห้องนั้นเพื่อนเดี๋ยวมันจะตามเข้ามาผมก็ไม่รู้นะว่านางงามเนี่ยเขาไปเซ็ตตัวอะไรอยู่หรือเปล่าอีกห้องหนึ่งอะไรเงี้ยกูเนี่ยก็ได้นอนรอแล้วก็ดูบรรยากาศห้องนั้นเพื่อนทีนี้เนี่ยพอผมนั่งรอสักพักหนึ่งเนี่ยนางงามเขาก็เดินเข้ามาในห้องนั้นเพื่อนแต่ว่าภาพที่กูเห็นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากนั้นเพื่อนคือตอนที่กูดูในเว็บที่เศรษฐีให้มาเนี่ยนางงามคนนี้เนี่ยเอวสามสิบหกอกสามสิบห้านั้นเพื่อนคือมันต้องแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเลยอะแบบนั้นอะแต่พอกูเจอจริงๆเนี่ยรายละเอียดที่เราอ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่อง fake นะเพื่อนคือภาพที่กูเห็นตรงหน้าเนี่ยเป็น stickman อันนี้กูก็ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าเราก็จ่ายตังค์ซื้อบริการขึ้นสวรรค์แล้วไงเราก็รีวิวได้ที่กูเห็นเนี่ยเป็นผู้หญิงผอมๆนะเพื่อนแล้วซาลาเปาเขาเนี่ยก็เป็นตึบไม่มีอะไรเลยรู้แค่ว่าผอมๆตัวเล็กๆแล้วก็ขอบตาดำๆนั้นเพื่อนเหมือนแบบพร้อมนอนอะไอ้เหี้ยซึ่งพอมาถึงเนี่ยเขาก็ใส่ชุดพิธีกรรมที่ทำให้กูขึ้นสวรรค์นั้นเพื่อนชุดแบบบางๆอะไอ้เหี้ยแล้วกูก็ยืนงงเว้ยเพราะกูไม่เคยไงกูก็ตื่นเต้นทีนี้เนี่ยเขาก็เดินบอยผมเนี่ยไปชำระล้างตัวนั้นเพื่อนไปอาบน้ำทำให้ตัวเองสะอาดที่สุดผมก็ไปนั่งขัดเกลากระบี่อยู่ในห้องน้ำนั้นเพื่อนขัดให้มันเงาวับเพื่อตอนที่มันกลายเป็น Excalibur เนี่ยกูจะได้พร้อมฟาดฟันพอกูนั่งถู Excalibur กูเสร็จเนี่ยกูได้เดินออกมานั้นเพื่อนซึ่งภาพที่กูเห็นตรงหน้าเนี่ยนางงามได้กลายเป็นเฟสสองนั้นเพื่อนหรือว่าเป็นชีเปลือยนั่นเองกูว่าอุ้ยกูเห็นซาลาเปาอะไรหมดเลยกูตกใจนิดนึงมันก็บอกให้ผมไปนอนนั้นเพื่อนหลังจากนั้นเนี่ยเขาเนี่ยได้ใช้มือเขาเนี่ยนั่งเหลากระบี่ผมก่อนนั้นเพื่อนให้กลายเป็น Excalibur เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาชุดเกราะวันท็อตมาใส่ผม อ่าเป็นไงดาบกูมีเกราะหุ้มแล้วแล้วเขาก็ได้ใช้ปากเขาเนี่ย mouth to mouth กับ Excalibur นั้นเพื่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูบอกนะว่าความรู้สึกเสียวหนึ่งเต็มสิบเนี่ยกูให้แค่หนึ่งเลยนะคือกูแทบไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเกราะ Excalibur กูเนี่ยหนามากเสร็จแล้วเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาก็ได้พาผมส่งสู่สวรรค์นั้นเพื่อนซึ่งบริการเนี่ยเป็นอะไรที่แย่มากนั้นเพื่อนกูบอกเลยว่าเหมือนเขาเป็นหุ่นเชิดให้มึงลองเกมอ่ะคือมึงมีหน้าที่แค่ควงดาบมึงฟันจุ้งชิงจุ้งชิงเขาไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเขานอนนิ่งๆให้มึงฟันเสร็จแล้วเนี่ยพอผมขึ้นสวรรค์เสร็จเนี่ยในราคาที่ผมดิวเนี่ยผมได้สองแม็กนั้นเพื่อนแต่กูเนี่ยแม็กเดียวกูก็พอแล้วกูเอือมละอาแล้วหนึ่งเลยนะไม่ตรงปกสองเลยแม่งนอนนิ่งเป็นหุ่นแอนนาเบลเลยไอ้เหี้ยหลอนชิบหายเลยกูเนี่ยก็เลยนอนครุ่นคิดที่พักหนึ่งนั้นเพื่อนแล้วก็ได้บอกเขาว่าพี่ครับผมไปนะครับผมเอารอบเดียวพอซึ่งเขาบอกว่า
จะไปแล้วเหรอเหลืออีกแม็กหนึ่งนะ
ซึ่งกูเนี่ยไม่เอาแม็กนั้นแล้วนั้นเพื่อนกูเลยบอกว่าพี่ครับผมไม่เอาแล้วผมเอาแค่นี้พอครับพี่ผมเหนื่อยแล้วผมเนี่ยก็กลับคอนโดนั้นเพื่อนตอนนั้นเนี่ยกูได้นอนฝันร้ายนะทั้งคืนเลยฝนตกฟ้าผ่าโอ้ ปงปังเลยนะกูเนี่ยได้เจออะไรมาก็ไม่รู้นะไอเศรษฐีเนี่ยแม่งให้เว็บอะไรกูมาวะไอเฮียกูฝันร้ายเลยซึ่งพอผมไปหาเศรษฐีที่มอผมบอกว่าไอเฮียเว็บมึงเว็บเฮียอะไรวะกูแม่งเจอเฮียก็ไม่รู้เนี่ยแต่เศรษฐีเนี่ยก็มีรูปผมดูนั่นเพื่อนว่าเนี่ยมันไปเจอแบบนี้มานะมันก็ถ่ายมาผมก็แบบเฮ้ยถ้ามึงเจอของดีจังวะเรื่องผมเนี่ยจะเป็นคนที่โชคร้ายกับเรื่องพวกนี้นั้นเพื่อนแต่พอผมเนี่ยเล่าให้เศรษฐีฟังเนี่ยเศรษฐีก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูปลอบใจมึงกูจะพามึงไปที่ที่ดีกว่าเว็บซึ่งมันเนี่ยพาผมไปคฤหาสน์นางงามนั้นเพื่อนซึ่งพอเราไปถึงเนี่ยผมมองขึ้นไปเนี่ยแม่งกูนึกว่าวิหารโอลิมปัสไอ้เหี้ยซึ่งตอนที่เข้าไปข้างในเนี่ยกูบอกนะว่าโคตรจะพรีเมียมอ่ะคือตอนที่กูดูในเว็บเนี่ยมันก็มีให้จิ้มเลือกเหมือนเกม Steam ใช่ไหมเพื่อนแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นสาวที่นั่งเรียงกันให้มึงเลือกบอกเลยว่ามีตั้งแต่ size mini ยันไซส์แบบเจ๊อ่ะเข้าใจ feel ไหมแบบมีอายุหน่อยอ่ะซึ่งตอนกูไปเนี่ยกูก็เจอคนหนึ่งแม่งสวยมากนะเพื่อนและเศรษฐีเนี่ยมันบอกผมว่ามันอาจจะเลี้ยงผมนะวันนั้นอ่ะถือว่าแบบว่าเป็นการปลอบใจอะไรเงี้ยที่กูพาไปเจอสิ่งไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะเพื่อนมันก็เลยเลี้ยงผมหนึ่งคนนะให้ผมเลือกเลยซึ่งตอนที่ผมเลือกเนี่ยผมก็เลือกสาวหมวยคนหนึ่งที่สวยมากนั้นเพื่อนผมสั้นตรงสเปคเลยแบบซาลาเปาเบลเลอร์เทิมอะไรเงี้ยซึ่งพอเลือกมาเนี่ยเขาก็ได้พาผู้หญิงคนนั้นมาหาผมนะเพื่อนเหมือนแบบทำความรู้จักกันนิดนึงแล้วก็ถึงจะเดินพาไปที่ห้องที่ไปขึ้นสวรรค์กันนั้นเพื่อนซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เห็นเขาจะไกลๆเนี่ยเขาก็สวยมากนั้นเพื่อนแต่ว่าพอเข้ามาใกล้เนี่ยกูเริ่มเห็นความแปลกประหลาดและความโชคร้ายนั้นก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนั้นเพื่อนพอกูมองหน้าเขาใกล้ๆเนี่ยกูรู้สึกเห็นถึงความมีอายุเขาตรงใบหน้าเขานั้นเพื่อนอันนี้กูบูลลี่ไหมวะไม่แต่กูรีวิวจากการที่กูเสียเงินซื้อมานะเว้ยซึ่งพอกูเห็นอย่างนั้นเนี่ยกูก็เริ่มคิดแล้วว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอีกแล้วแล้วเราเนี่ยก็ได้เดินไปที่ห้องพิธีกรรมขึ้นสวรรค์กันนั้นเพื่อนซึ่งพอถึงห้องเนี่ยเราก็ทำกันปกตินั้นเพื่อนซึ่งผมบอกนะว่าร้านเนี่ยดีกว่าที่เว็บมากๆอะนะคือผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นงานมากไม่ได้เป็นการเลียกระบี่ผม หรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยโอ้เขาจัดแจงให้เรียบร้อยเลยซึ่งถึงว่าผมจะน้อยประสบการณ์นะนอนนิ่งๆเป็นหินเป็นโมไออะไรเงี้ยนอนนิ่งเลยเขาก็ยังแบบทำการเลียกระบี่ผมให้ตั้งเป็น Excalibur ได้ในห้องนี้กูบอกนะว่าเป็นอะไรที่แบบแม่งแปลกตามากอ่ะมึงเข้าใจแบบเหมือนบ้านคนรวยไหมที่มีเตียงพร้อมกับอ่างจากุชชี่ในบ้านอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูมีความรู้สึกว่ากูเนี่ยเหมือนเด็กแบเบาะนะใส่แพมเพิร์สอ่ะแบบมีแม่มาอาบน้ำให้อ่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เริ่มลงไปเลียกระบี่ผมให้กลายเป็น Excalibur เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ทำพิธีการขึ้นสวรรค์จนเสร็จซึ่งกูไม่อยากเล่าเยอะเล่าลึกเท่าไหร่มันจะดูแบบไม่ค่อยดีจากนั้นเนี่ยเราก็ทำอะไรเสร็จสรรพแล้วเราก็ออกมาข้างนอกกันนั้นเพื่อนมาเจอกับไอเศรษฐีข้างนอกที่มันแบบก็เสร็จแล้วเหมือนกันอะซึ่งผมบอกนะว่าการซื้อบริการหรือแรงต่างเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่โคตรเปลืองเงินเลยนะคือถ้ามึงไม่ใช่คนมีเงินจริงๆอะมึงอย่าไปเลยนะเพื่อนคือมึงแบบชั่วโมงสองชั่วโมงมึงอะหายไปแล้วสองสามพันอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแบบพอมึงออกมาเนี่ยมึงมีความรู้สึกเหมือนกูนะมึงจะแบบนั่งอยู่มุมห้องเศร้าเลยว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยู่ห้องชักโตดีอยู่แล้วกูไม่น่ามาทำอย่างนี้เลยวะแม่งเงินสองสามพันเลยกูแดกข้าวได้เป็นเดือนอะไรเงี้ยเหี้ยแม่งแป๊บเดียวจริงๆนะเว้ยแต่ว่าที่พีคสุดนั่นก็คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แจ็คเนี่ยให้เงินค่าจ้างทำโฆษณาผมมานั้นเพื่อนที่มึงเห็นกูทำโฆษณาช่อง jackey เห็นไหมเออนั่นแหละซึ่งพอแจ็คให้เงินค่าจ้างมาเนี่ยผมก็ได้จะลองซื้อบริการอะใน Discord นั้นเพื่อนซึ่ง Discord เนี่ยก็มีเหมือนกันซึ่งพอไปใน Discord เนี่ยกูเจอคนหนึ่งขายถูกมากและหน้าตาเนี่ยประมาณทรงซ้อนั้นเพื่อนซึ่งกูเนี่ยรู้สึกว่าอยากรู้ว่าทรงซ้อเป็นไงแต่ว่ากูเนี่ยก็ได้ใจแป้วๆกับที่กูโชคร้ายมาแล้วสองคนนั้นเพื่อนคนแรกก็ไม่ตรงปกคนที่สองก็แก่คนที่สามเนี่ยกูไปเจออะไรเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมเจอในราคาที่ห้าร้อยบาทนั้นเพื่อนซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงแต่กูเนี่ยต้องนั่งรถไปหาเขาซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้คุยกันดิวเรื่องพิธีกรรมขึ้นสวรรค์เรียบร้อยเสร็จสรรพผมก็ได้นั่งรถไปหาเขานั้นเพื่อนซึ่งตอนกูไปเห็นหอเขาเนี่ยแม่งเป็นหอแบบไอ้เชี่ยเหมือนโดน นิวเคลียร์มามันก็จะ feel ไหมห้องแม่งระเบิดอะแต่มันไม่ได้แบบระเบิดจริงๆนะแต่แบบห้องมันเก่าๆนั่นแหละนะพอกูถึงหอนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเข้ามาเลยนะเปิดประตูทิ้งไว้แล้วซึ่งประตูเนี่ยแม่งก็แบบประตูกระจกเก่าๆอะเหมือนมึงวิ่งชนหน่อยก็หลุดแล้วอะไอ้เหี้ยพอขึ้นไปนะกูเริ่มแปลกใจแล้วว่ามันเก่ามากพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยตอนกูเห็น Discord เนี่ยเป็นทรงซอตัวเล็กๆแต่พอเปิดเข้าไปเนี่ยกูได้เห็นหญิงร่างยักษ์ไหล่กว้างตัวสูงแต่หน้าเป็นผู้หญิงนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูก็ได้ตกใจแล้วกูถามเขาว่าเออพี่ครับพี่เป็นกระเทยเหรอครับซึ่งเขาได้บอกว่าใช่อ้าวไม่รู้หรอตอนกูได้ยินเสียงนะกูก็ได้ตกใจแล้วว่าเชี่ยแม่งไอ้เหี้ยกูเจอตูดคือตอนที่กูโทรกับเขาเนี่ยดิวพิธีกรรมขึ้นสวรรค์กันเนี่ยคือเสียงเขาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงอยู่นั้นเพื่อนกูไม่รู้นะว่าเขาแอบเสียงหรืออะไรตอนที่กูไปเจอตัวจริงเนี่ยแม่งกูเจอตูดไอ้เหี้ยกูเจอตูดซึ่งพอเขารู้ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นกระเทยเนี่ยเหมือนเขารู้สึกผิดในนั้นเพื่อนที่เขาไม่ได้บอกเขาได้ถามว่าจะทำไหมหรือว่าจะกลับซึ่งแน่นอนนะว่ากูเลือกกลับดิเหี้ยกูเจอตูดถ้ากูทำเนี่ยกูบอกเลยว่าฟักทองหมดแน่นอนวันนั้นน่ะและกูนะก็ได้เจอภาพหลอนติดตานะที่กูเห็น iron golem เนี่ยตัวเบ้อเร่อนะในห้องกูก็ได้แบบเรียกรถกลับเลยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูบอกเลยว่าวงการเนี่ยกูไม่เอานะไอเศรษฐีเนี่ยมันพากูมาเจออะไรก็ไม่รู้นะพอกูจะมาซื้อเองกูก็เจอกระเทยไอเหี้ยเอ้ยพอกูไปเอาของไอเศรษฐีเนี่ยกูก็เจอไม่ตรงปกอีกคนนึงแก่อีกไอเหี้ยไม่ไม่มีอะไรคุ้มเลยนั่นก็มีประมาณนี้นะเพื่อนประสบการณ์ที่ผมเนี่ยได้ใช้บริการมานะซึ่งบอกเลยว่าพวกมึงเนี่ยอาจจะไม่เจอกับกูก็ได้แต่กูเนี่ยโชคร้ายมากนะที่เจอแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็กูไปแล้วเจอกันฝากสามช็อปด้วยนะ
Bye.